เราก็อยู่กับ การเบียดเบียนระหว่างธรรมทั้งหลาย โดย ใน รายละเอียดของ สิ่งที่เกิดขึ้น ผู้ที่เข้าสู่การแก้ไข เขาก็ จะใช้หลักของการ ละชั่วทำดีทำใจผ่องใสจ้ะ แล้วบางทีเนี่ย ด้วยความที่ไม่ สามารถที่จดจ่อ อยู่ใน ตำแหน่งของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ จึงไม่สามารถจะแยกธรรมทั้งหลายออกจากกันได้ ก็ไม่รู้ว่าสิ่งไหนคือความชั่ว ส่วนการทำดีนั้นก็ยัง ไม่สมบูรณ์เพราะว่า เมื่อยัง แยกธรรมทั้งหลายออกจากกันไม่ได้การตั้งท่าธรรมดึงดูดบุญ BARAMI 30 ทัศก็ทำไม่ได้อีก จึง การทำดีก็ไม่สมบูรณ์อีก ผลลัพธ์ก็ทำให้ไม่ได้เกิดบุญ BARAMI เพิ่มขึ้น ก็จะเป็นวงจรที่วนเวียนอยู่อย่างนี้มาเรื่อยๆในยุคของกาขาวนี้จ้ะ แล้วก็จะเห็น ถึง ผล ของ การถูกเบียดเบียนโดยธรรมที่ไม่ใช่บุญ เกิดขึ้นอยู่มากมายเลยจ้ะ แล้วก็ไม่รู้วิธีการแก้ปัญหา หรือการแก้ไม่ให้ธรรมที่เบียดเบียน ทำบุญ ให้จบสิ้นได้จ้ะ มาถึงณเวลาที่ พระผู้สร้างท่านได้ค้นการ ทำงานของการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญมาถึงระดับที่เรากำลัง ทำงานกันอยู่ เราก็ เป็นหัวหน้าต้นบุญผู้นำ ในการ ทำให้ ท่อฐานบุญทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อจะ ทำงานของการทำที่สุดแห่งธรรมของบุญได้อย่าง ลุล่วงราบรื่นจ้ะ สิ่งที่แต่ละท่าน จดจ่อในการ ทำงานที่สุดแห่งธรรมของบุญ ก็ได้มีความก้าวหน้า ขึ้นมา เรื่อยๆเลยนะจ๊ะ เราก็สังเกตจากผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ตัวของแต่ละท่อทานบุญ ได้รับ กระแส ของธรรมบุญบารมี30ทัศ และบารมี30ทัศของการให้รับอภัยโหสิกรรมกเตงกนิพพานทำบุญทุกส่วน โดยได้รับ จากตำแหน่งสูตรกลาง การทำงานที่พระผู้สร้างจดจ่อเพื่อให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ โดยก็จะต้อง แยกธรรมทั้งหลายออกจากกันให้ได้จ้ะ แล้วก็ตั้งธาตุธรรมดึงดูดบ่อเกิดบารมี30ทัศนี้ ไม่ให้ธรรมที่ไม่ใช่บุญมาบังคับ ทำให้ไปทำงานให้ทำนั้นๆซึ่งเป็นอาการของความกลัว ความกังวลหงุดหงิด ฟุ้งซ่านรำคาญใจจ้ะ การไม่สู้ยอมแพ้ไงฮะ การมี ข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข ที่จะ ไม่ ทำงานของการทำที่สุดแห่งธรรมของบุญ ตำแหน่งและก็เป้าหมาย ที่เรา จะต้องทำให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญก็จะต้องเป็นเป้าหมายและก็ ตำแหน่งที่ พระผู้สร้างท่านได้จดจ่อให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญเท่านั้นละจ้ะ ซึ่งก็จะได้ เป็นผลที่ทำให้เป็นการละชั่วจ้ะ เป็นการทำความดี คือการได้ทำให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ เป็นการยึดพื้นที่ได้ของ ทำบุญบารมี30ทัศนี้ ที่สามารถเบียดเบียนทำลายธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่บุญ เปลี่ยนให้มาเป็นธรรมบุญบารมีใหม่ๆของบารมี30ทัศและบารมี30ทัศของการให้รับอภัยอโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทุกส่วน ตัวตนที่แท้จริงของ ทุกท่อฐานบุญ คือ พระผู้สร้าง ที่ปรากฏ อยู่ณตำแหน่งของศูนย์กลางของทุกท่อฐานบุญ เดินทางตามเส้นทางสายกลาง ที่ศูนย์กลางของแต่ละท่อฐานบุญที่ปรากฏอยู่ในแต่ละจักรวาล ทั้งส่วนละเอียดและส่วนหยาบ ที่ต่อเชื่อมมาจาก ตำแหน่งของศูนย์กลางของอู่ทะเลบุญ ที่เป็นส่วนละเอียด ที่มีธาตุ ที่มีความละเอียด ที่มีความใกล้กับศูนย์กลางอู่ทะเลบุญที่เป็นธาตุละเอียด แล้วก็หยาบออกมาเรื่อยๆมาจนถึงจักรวาลมนุษย์เนี่ย จะรับช่วงต่อกันมาเป็นเส้นทางสายกลาง ที่พระผู้สร้างคือเครื่องจักรพลังงานทำบุญบารมี30ทัศ ยึดพื้นที่ ท่อทานบุญ เพื่อจะได้นำเอาธรรมอื่นๆที่ไม่ใช่บุญเปลี่ยนให้เป็นธรรมบุญบารมี30ทัศ ใหม่ๆ เพื่อการขยาย นิพพานธรรมบุญ หรือขยาย ธาตุธรรมฝ่ายบุญ เพื่อให้ยึดพื้นที่ให้ได้ทั้งนิพพานใหญ่จ้ะ ตัวตนที่มีอานุภาพสามารถที่จะเบียดเบียนทำลายธรรมอื่นๆได้ก็คือ พระผู้สร้าง และตำแหน่งที่ พระผู้สร้างท่าน มี ศูนย์กลางของการดึงดูดบ่อกเกิดใหญ่ณศูนย์กลางอุทะเลบุญนั่นเองจ้ะ โดยเราก็ต้องจดจ่อไปณตำแหน่งนั้น ก็จะได้รับผล รับเป็นการละชั่วทำดีทำใจผ่องใสเลยจ้ะ ก็ได้ ทำให้งานของการทำที่สุดแห่งธรรมของบุญสำเร็จ มีความก้าวหน้าเข้าสู่ความสำเร็จเข้าไปเรื่อยๆเลย ที่ครูบาอาจารย์ของพวกเราได้ ให้เราปฏิบัติกันตลอด โดยการพึ่งพาหรือ จะต้อง รับความเป็นตัวตนที่แท้จริง ของทุกท่อทานบุญเพื่อให้ ท่อทานบุญที่เป็นกายอวตารหรือท่อทานบุญทั้งหลายเนี่ย เขามีความเป็นยังอยู่ มีความมีชีวิตที่มีความสุขความสำเร็จ เหมือนกับพระผู้สร้างที่สุดจ้ะ แล้วก็จะต้อง ประคับประคองท่อทานบุญทั้งหลาย ให้ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้เป็นพระผู้สร้างที่สมบูรณ์ไปด้วยจ้ะ แล้วก็ทำงานง่ายๆแค่นี้เองอะ ทำเฉพาะงานของฝ่ายบุญ แล้วก็ต้องสังเกตไม่ให้ไปรับงาน จากธรรมที่ไม่ใช่บุญ ให้ทุกท่านทำให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะ ก็ฝึกให้ตื่น เป็นผู้รู้ ผู้เบิกบานให้ได้ตลอด
ค่ะ
ทุกอิริยาบถนะ ขณะที่นอนก็ฝึกให้ได้เนี่ยฮะ ก็ทำให้ได้ เราก็ จดจ่อตลอดเพราะว่าเราจะได้เอา BARAMI 30 ทัศจาก ตำแหน่งของอู่ทะเลบุญเนี่ย มาให้กับ ท่อทานบุญของเราเองแล้วก็ ให้กับผู้ที่มี พระคุณต่อเรา เราก็ มีผู้ที่ให้BARAMI 30 ทัศเรามาทางนิพพานทำบุญทุกท่อทานบุญประคับประคองเรามาก่อน ตอนนี้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในระดับนี้แล้วก็ ตอบแทนพระคุณ โดยการให้BARAMI 30 ทัศจ้ะ แล้วส่วนที่ยังเป็นคู่กรรมคู่เวรก็ต้องอโหสิกรรมให้หลุด
ค่ะ
เพื่อจะได้รับแล้วก็ให้BARAMI 30 ทัศซึ่งกันและกัน จะได้กลับสู่โครงสร้างปกติของการเป็นนิพพานทำบุญ ที่จะทำงานให้เป็นที่สุดแห่งธรรมบุญได้อย่างสมบูรณ์ นะจ๊ะ
อยากจะถามหลวงพี่เจ้าค่ะข้อสังเกตในการที่เรานอนในอู่ทะเลบุญได้ถูกต้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีข้อสังเกตยังไงคะหลวงพี่อย่างบางครั้ง อย่างเอาในกรณีของโยม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็มีความรู้สึกเอ้ยวันนี้เราตื่นที่ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่หรือเปล่านะเราอยู่ที่ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ อย่างเวลานอนอย่างเงี้ย คือในความรู้สึกอะตื่นขึ้นมาสิ่งแรก ก็จะมีความรู้สึกอุ๊ยเราอยู่ที่ศูนย์กลางเครื่องจักรทำบุญใหญ่หรือเปล่านะ แล้วก็ ตั้งท่าทำดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นข้อสังเกตได้ไหมคะว่าเราอยู่ที่ตรงนั้นน่ะ คือสังเกตอย่างไร
ก็แบบที่เราทำอาจจะ การที่เรา จดจ่อกับสิ่งใด การจดจ่อนั้น จะเอาความเป็นยังอยู่ความมีชีวิตเรา ไปจดจ่อกับสิ่งนั้นทั้งหมดเลยจ้ะ ทั้งทุกอนุเวลา เขาก็จะขับเคลื่อนทำงานไปเรื่อยๆจ้ะเช่น เรารู้สึกหิวณปัจจุบันเนี่ย มันก็เกิดจากการ หิวที่สะสมมาเรื่อยๆจ้ะ แล้วก็ได้รับผลของความหิว อาการที่เราตื่นมาแล้วเรา ยังนึกถึง การจดจ่อ เพื่อให้เป็นงานที่สุดแห่งธรรมของบุญน่ะตามรูปแบบที่แต่ละคน มีความเข้าใจ ในเส้นทางของการ ทำหยุดตัวสำเร็จ หรือทำงานที่สุดแห่งธรรมของบุญ ในองค์ประกอบของการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญในการ ทำอนิมิตเจโตสมาธิเงี้ยครับ สิ่งที่เรา จดจ่ออยู่ณเวลานี้ เกิดจากการได้ทำมาตลอดจ้ะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้จ้ะ เราก็ วนเวียนแต่เรื่องเดียวคือเรื่องนี้แค่นั้นเองจ้ะ คือเรื่องของการทำงานที่สุดทำของบุญ แล้วก็ตีกรอบเข้าไปคืองานทำหยุดตัวสำเร็จ หรืองานทำอนิมิตเจโตสมาธิณตำแหน่ง ศูนย์กลางการทำงานของพระผู้สร้าง ก็อย่างเงี้ยจ้ะ ก็จดจ่อ แล้วก็ วนเวียน ไปตาม เส้นทางของการทำ หยุดตัวสำเร็จทำอนิมิตเจโตสมาธินิมิตเจโตสมาธิไงจ้ะ ศูนย์กลางของ การทำงานพระผู้สร้าง ซึ่งศูนย์กลางการทำงานพระผู้สร้าง ก็คือตำแหน่งของศูนย์กลางของนิพพาน หรือจักรวาลของพระต้นธาตุต้นธรรมนั่นเองหรือศูนย์กลางของ นิพพานทำบุญทั้งหมด หรือศูนย์กลางอุทะเลบุญน่ะ หรือศูนย์กลางกาย ฐานที่7ของพระเดชคุณหลวงปู่ วัดปากน้ำพระเดชพ่อธรรมชโยปัญญาจารย์อารัตนวชิกาจารย์ของนกยูงของทุกท่อฐานบุญ ที่มี กายที่เป็นพระต้นธาตุต้นธรรมอยู่ในจักรวาลของพระต้นธาตุต้นธรรม ก็คือตำแหน่งของอู่ทะเลบุญนั่นเอง ก็คือตำแหน่งของศูนย์กลางนิพพานทำบุญ ก็คือตำแหน่งของ การ จดจ่อ ของพระผู้สร้างเพื่อให้สามารถ ทำงานควบคุมได้ทั้งนิพพานทำบุญ แล้วก็ควบคุมได้ทั้งนิพพานใหญ่ อย่างเงี้ยจ้ะ นั้นการวัด ว่าเราทำได้ตลอดเวลาไหม ก็ดูจาก เราวนเวียน หรือเรา จดจ่อหรือหมกมุ่น กับ สิ่งที่เป็นงานที่สุดของบุญหรืองานทำอยู่ตัวสำเร็จ ตามแบบที่เรา เข้าถึง แบบที่เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจ้ะ ก็เหมือนคนที่เขา ทำงานทั้งหลายอะฮะ เราเห็นว่าเขากำลังทำงานนั้นนะณเวลานั้น งานนั้นเขาทำมาเรื่อยๆเลยจ้ะแล้วก็มาเห็นตอนนั้นแล้วก็ยังเห็นเขาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ แล้วการทำเขามี ทั้งละเอียดและหยาบจ้ะ เพราะว่าความเป็นไปของความเป็นยังอยู่เนี่ยเขามีส่วนธาตุธรรมทั้งละเอียดและหยาบเป็นองค์ประกอบทั้งหมด ในทุกเรื่องจ้ะ ด้วย การรับการบังคับจากธรรมที่ไม่ใช่บุญเนี่ย จึงไม่รู้ว่ามีการทำงานทั้งส่วนละเอียดและหยาบ ไปพร้อมๆกันในแต่ละเรื่อง เช่น เขา ช่วยเหลืออย่างเงี้ยฮะ ช่วยเหลือหรือว่าเขาให้ของคน แล้วเขา ก็มีอาการของการ ไม่ตั้งใจที่จะให้ เขาว่าไม่ตั้งใจหมายถึงว่าไม่แสดงการให้ที่สมบูรณ์ทั้งละเอียดและหยาบอ่ะ
อืม
แต่ผลก็คือเราก็เห็นหยาบว่าเขาให้อย่างเงี้ยฮะ ก็เพราะเขาไม่รู้ว่าการทำที่สมบูรณ์ ในบุญอ่ะ เขาทำทั้งละเอียดและหยาบ การทำที่สมบูรณ์ในบาปก็เช่นเดียวกันเขาก็ทำทั้งละเอียดและหยาบอ่ะจ้ะ
อืม
ดังนั้นการที่เขาทำไม่สมบูรณ์ในการทำงานของฝ่ายบุญ ก็แปลว่าละเอียด ในส่วนหนึ่งถูกยึดโดยธรรมที่เป็นบาปไปแล้ว ส่วนหยาบนี่ก็เห็นว่า ก็ได้ผลของเป็นการให้หรือว่าเป็นบุญ ก็แปลว่าไม่สมบูรณ์นั่นแหละเพราะมีการ รับงานของบาปมาอยู่ด้วย ดังนั้นผู้ที่ทำงาน ในแต่ละธรรม โดยเฉพาะธรรมที่เป็นฝ่ายบุญก็ควรจะทำให้ครบทั้งละเอียดและหยาบเพราะทุกอย่าง เขามีละเอียดหยาบ ในทุกเรื่องนะฮะ การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บานก็จะไปเห็นสิ่งที่เป็นไปทั้งละเอียดและหยาบ แต่ผู้ที่เขาถูกบังคับโดยธรรมที่ไม่ใช่บุญเขาก็ไม่เห็นนะฮะ เขาก็ไม่รู้อ่ะไม่ตื่นไม่เบิกบานไง คือเป็นผู้ที่ ถูกบังคับ กด ให้หลับ บังคับไปตามธรรมที่เป็น บาปอย่างนั้นนะจ๊ะ ก็ได้ความทุกข์ความไม่สำเร็จ ซึ่งในยุคกาขาวเราก็จะเจอกัน มากมายเลยจ้ะในแต่ละอย่าง ถ้าเราสังเกตเราก็เจอทั้งนั้นแหละจ้ะ เจอความไม่รู้หรือว่าเจอธรรมที่ไม่ใช่บุญ ทำงานอยู่ตลอด เราเจอเพื่อเราจะได้ไม่ ไปทำงานให้กับธรรมที่ไม่ใช่บุญ แล้วถ้าเรา
ค่ะ
มีความชำนาญในการทำงานให้กับธรรมที่เป็นบุญ ก็จะไปรู้ถึงธรรมที่ไม่ใช่บุญ นั้นเราทำงานของธรรมที่เป็นบุญอ่ะก็จะ รู้ ธาตุธรรมของธรรมที่ไม่ใช่บุญ เพราะว่ามันมีความละเอียด เท่ากัน ระดับเดียวกันก็จะเห็นกันจ้ะ
อืม
ผู้ที่ไม่เห็นธรรมที่เป็นบุญ ก็เพราะว่า ธรรมที่ ไม่ใช่บุญเขาไปเบียดเบียนทำลาย ธรรมที่เป็นบุญ ธรรมที่เป็นบุญจึงไม่สามารถจะ ทำให้เขาตื่นขึ้นมาให้รู้เห็นได้จ้ะ และธรรมที่ไม่ใช่บุญเขาก็นำให้ไปทำงานให้เขาอ่ะ ให้มีความชำนาญในงานของเขา
อืม
มีความคล่องอย่างเงี้ยจ้ะ ดังนั้นเราก็เลยเห็นยุคนี้เขาเป็นกันอย่างนี้ยุคกาขาว ถ้าเป็นยุคชาวศิวิไลเนี่ยก็จะมีคล่องมีความคล่องในการทำงานฝ่ายบุญจ้ะ